เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยความพร้อมของเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมของเรากับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อลิเวอร์พูลมีคิวต้องบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในค่ำคืนนี้ ทางฝั่งทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองส่อแววไร้ดาวซัลโวสูงสุดของทีมอย่างเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ที่มีอาการบาดเจ็บตามรบกวนและยังกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาไม่ได้ เข้ามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบระหว่างการไปรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์ในช่วงพักเบรกทีมชาติหนล่าสุดและต้องถอนตัวจากทีมชาติเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บดังกล่าว อย่างไรก็ตามแม้คู่แข่งจะขาดนักเตะตัวสำคัญอย่างฮาลันด์ไปแต่เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของทีมเราก็เชื่อว่านั่นจะไม่ได้ส่งผลทำให้คุณภาพของคู่แข่งลดน้อยถอยลงไป ทั้งนี้นักข่าวเริ่มต้นด้วยการตั้งประเด็นขึ้นมาก่อนเลยว่าการเตรียมความพร้อมของลิเวอร์พูลในการเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีและไม่มีฮาลันด์นั้นจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร มันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนักหรอก คล็อปป์กล่าว อันดับแรกเลยเวลาที่คุณเตรียมทีมเพื่อลงสนามคุณจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเพื่อป้องกันการจ่ายบอลในจังหวะสุดท้ายของพวกเขาก่อนที่ฮาลันด์จะโผล่ขึ้นมาและสร้างความแตกต่างแต่ถ้าเขาไม่ได้ลงสนามมันก็จะทำให้ซิตี้เล่นแตกต่างไปจากเดิมแม้กระนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะแย่ลงไปหรอกนะ ต้องไม่ลืมว่าทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เคยลงเล่นในแบบที่ไม่มีกองหน้ามาแล้วพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีกองหน้าพวกเขามีแนวทางการเล่นที่หลากหลายในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะจากทีมคู่แข่งกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูข่าวดีจากทางฝั่งของเรากันบ้าง เมื่อวานนี้ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปในเบื้องต้นแล้วว่าสองแข้งตัวหลักในแนวรุกอย่างทางดาร์วิน นูนเญซและหลุยส์ ดิอาซที่ก่อนหน้านี้ต่างก็ได้รับบาดเจ็บอยู่แต่พวกเขาสามารถสลัดอาการบาดเจ็บของตัวเองและกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้เป็นปกติแล้วซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าอาจจะพร้อมกลับมามีส่วนร่วมในบางส่วนของเกมสุดสัปดาห์นี้ได้ ทว่าล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้แบบรายคน โดยเริ่มต้นจากทางนูนเยสที่ได้รับบาดเจ็บมาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พ่ายให้กับเรอัลมาดริดตอนช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติ แต่ในตอนนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้ยืนยันออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยพร้อมที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกสำหรับเกมสำคัญที่จะฟาดแข้งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ดาร์วิน นูนเญซไม่ได้ซ้อมมาสองหรือสามวันในสัปดาห์นี้นะ คล็อปป์กล่าว อย่างไรก็ตามเมื่อวันก่อนเขาก็กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วเขาพร้อมที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกของเราอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในเคสของหลุยส์ ดิอาซนั้นจะแตกต่างออกไปเพราะเขาหายหน้าจากทีมไปยาวนานหลายเดือนโดยหนสุดท้ายที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมในเกมกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอล ดังนั้นแม้ว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมได้บางส่วนแล้วแต่คล็อปจะไม่เร่งรัดการกลับมาคืนสนามของเขาและชี้ว่าการ comeback ในสัปดาห์หน้าดูจะเป็นหมุดหมายที่มีความเหมาะสมมากกว่าหลุยส์ ดิอาซกลับมาฝึกซ้อมสั้นๆได้แล้วหลังจากหายหน้าไปนานมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่ได้เขากลับมาแล้วมันเป็นเรื่องที่คึกคักและจะเป็นแรงกระตุ้นสำหรับทุกคน คล็อปป์กล่าวต่อ เขาไม่ได้ลงฝึกซ้อมในวันนี้สัปดาห์นี้เป็นก้าวแรกของการหวนลงสนามซ้อมของเขาเขาได้ซ้อมบางส่วนเราจะให้เขาได้ซ้อมมากขึ้นในสัปดาห์หน้าจากนั้นเขาถึงจะมีความพร้อมเราต้องจัดการความหนักหน่วงของการซ้อมแต่ให้เป็นไปได้ด้วยดี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับเกมบิ๊กแมตช์ในคืนวันนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูความคิดเห็นของทางเวอร์กิลฟานไดปะกะหลังพันแกร่งของเรากันบ้าง เมื่อเขาจะได้เผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างทางนาธานอาเก้ที่ลงเล่นให้กับฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ฟานไดก็ประกาศเลยว่าความเป็นเพื่อนของพวกเขาจะต้องพักเอาไว้ก่อนเมื่อเสียงนกหวีดยาวของกรรมการเป่าเริ่มต้นเกมและจะใส่เต็มร้อยเพื่อคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการให้กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กลับออกไปจากสงครามในครั้งนี้ ผมสนิทกับนาธานอาเก้เป็นอย่างมากรวมถึงในชีวิตประจำวันก็ด้วยฟานไดค์กล่าว เราอาศัยอยู่ใกล้ๆกันครอบครัวของพวกเราก็เข้ากันได้ดีและได้เจอกันทุกสัปดาห์ แนททำได้ดีมาตลอดทั้งปีแต่เขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเขากำลังเล่นได้ดีในตอนนี้เขาเป็นคนสำคัญทั้งกับทีมชาติของเราและกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีผลงานที่ต่อเนื่อง ผู้คนไม่ค่อยรู้กันหรอกว่านั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นนักฟุตบอลผมมีความสุขกับเขาเพราะผมได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังและได้เห็นความทุ่มเทของเขาในวันเสาร์เขาจะต้องเจอกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เราหวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดี เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นมันคือการต่อสู้และเป็นสงครามในสนามหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งแล้วมันก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่สำคัญมากกว่าฟุตบอล ผมจะฟื้นตัวกลับมาจากเกมทีมชาติในตอนนี้เราโฟกัสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์ลีกขณะที่เราตั้งความหวังที่การคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เรามีเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากนั้นก็ไปเจอกับเชลซีและอาร์เซนอลซึ่งมันจะเป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับคำแนะนำในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลของเรามีความจำเป็นต้องยกเครื่องทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังผลงานในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายโดยในตอนนี้ก็รั้งอยู่เพียงอันดับที่หกของตารางพรีเมียร์ลีก หลายคนโฟกัสไปที่การเสริมผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งเป็นจุดที่ทีมต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดตลอดจนในแนวรับที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยเช่นเดียวกัน ทว่าล่าสุดชิปบิลซิเซ่อดีตดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสของทีมเราก็ออกมาแนะนำเลยว่ายอดทีมจากถิ่นแอนฟิลด์จะละเลยการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คนที่เขาเสนอแนะออกมาเลยว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์สมควรจะเร่งมือคว้าตัวมาร่วมทีมก็คือทางเรนเดลโคโรมูอานีศูนย์หน้าฟอร์มแรงทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ผมติดตามดูแรนเดลโคโลมูอานีมาตลอดกับผลงานของเขาในประเทศฝรั่งเศสนะซิเซ่กล่าว มันทำให้ผมรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างรวดเร็ว เขาพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดในหนึ่งหรือสองฤดูกาลที่ผ่านมาเขากำลังทำได้ดีเขายิงประตูได้เกือบจะทุกเกมและถูกเรียกตัวติดทีมชาติอีกครั้งเขาเป็นนักเตะในประเภทที่ผมอยากจะเห็นมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล ทั้งนี้โคโรมูอานี่ทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดในบุนเดสลีกาให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้ช่วยพวกเขารั้งอยู่ในอันดับที่ หก ของตาราง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เองกันบ้าง มาลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังจากค่ายเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่ถูกวางเอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมเราในการเสริมแผงมิดฟิลด์ อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลนี้ก็คือเรื่องค่าตัวของนักเตะที่ทางดอร์ทมุนด์เรียกร้องขั้นต่ำที่ตัวเลขหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปและทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินมหาศาลขนาดนั้นเพื่อนักเตะคนเดียวหรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดมันก็ได้มีนักข่าวนำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของเยอร์เก้น คล็อปป์โดยตรงซึ่งเจ้าตัวก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามและยังคงอุบไตเอาไว้แต่ยืนยันกลับมาเลยว่าจะมีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาอย่างแน่นอน ผมไม่ขอตอบคำถามนี้ก็แล้วกันนะเพราะเราไม่เคยพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันเลย คล็อปป์กล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมสามารถยืนยันกับพวกคุณตรงนี้ได้เลยก็คือเราจะมีการจับจ่ายใช้สอยเงินในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ มันจะมีการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาซึ่งอันที่จริงแล้วเรื่องนี้ผมก็เคยบอกพวกคุณไปแล้วนี่ส่วนมันจะเป็นใครหรือเราจะใช้จ่ายเงินมากน้อยเพียงใดกันผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องเหล่านั้นณตอนนี้ มันเป็นที่ชัดเจนว่าหลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่งคุณจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนั่นถือเป็นเรื่องปกติอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นได้ยากกับผู้จัดการทีมคนเดิมเพราะผู้คนมักจะตระหนักดีว่าหากคุณมีการปลดผู้จัดการทีมคนเก่าออกไปแล้วแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการบีบให้คุณจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนทีมใหม่ ในช่วงเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมามันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าทีมของเราก็จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันมีช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่เราไม่ได้อยู่ในที่ที่เราสมควรจะอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ที่ที่เราต้องการจะอยู่ด้วยดังนั้นมันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ